สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ โรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับข้อเหวี่ยงเวฟร้อยสิบไอนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ข้อเหวี่ยงนะครับ ตัวใหม่แต่แปลงใส่ตัวเก่าครับ ตอนนี้เราก็ทำการนะครับ กลึงนะครับกลึง สาเหตุที่ต้องกลึงนะครับ เพราะว่า มันเป็นข้อเหวี่ยงของ ดีมซุปเปอร์คัพนะครับ ก็ ลูกค้าต้องการใส่ ร้อยสิบ ไอ ตัวเก่าเรือนที่เป็นเรือนแบบเรือนตั้งนะครับ เรือนลิ้นเร่งแบบตั้งนะครับ ก็มันไม่มีขายนะครับ หายากนะครับ แล้วก็ ต้องเบิกนานนะครับ แต่ว่าสั่งกับที่เรานะครับ สั่งวันเดียวนะครับ แปลงเสร็จก็ส่งได้เลยนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งมาเมื่อ สิบห้า นาทีที่แล้วนะครับ เราก็แปลงให้กลึงให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแพ็คส่งให้เลยภายในวันเดียวนะครับ เพราะว่าลูกค้าน่ารักมากครับ โอนเงินมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เหนียวนะครับ เหล็กเหนียวเลยนะครับ วัสดุอย่างดีนะครับ กลึงออกมาเป็นสีม่วงเลยนะครับ เหล็กนะครับ ดูจากด้านล่างนะครับ สีม่วงเลยนะครับ กลึงเงาแวบเลยครับ ไม่ต้องขัดไม่ต้องถูเลยนะครับ อันนี้ ก็เดี๋ยวเรากลึงเสร็จนะครับ ก็ แพ็คส่งเลยนะครับ ข้อเหวี่ยงเป็นข้อเหวี่ยงมือหนึ่งดูแล้วนะครับ ก็มีทั้งดีมซุปเปอร์คัพนะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ แล้วก็เวฟร้อยสิบไอเก่าใหม่นะครับ มีหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้เวฟร้อยนะครับ เวฟร้อยกำลังเข้านะครับ ตอนนี้ติด ขนส่งอยู่ต่างประเทศนะครับ มาทางเรือหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวรอสินค้ากันได้เลยนะครับสำหรับเวฟร้อยนะครับ ถามหากันเยอะเหลือเกินนะครับ ก็อันนี้เอาพวกหัวฉีดไปก่อนนะครับ แล้วก็ร้อยยี่สิบห้าเก่าไปก่อน เพราะว่าเวฟร้อยเนี่ย ใช้กันใช้กันน้อยนะครับ ส่วนมากก็จะขับรถหัวฉีดกันหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเอาใจเด็กรุ่นเก่าๆ ช่างรุ่นเก่าๆ ที่ยังชอบในความเป็นเวฟร้อยอยู่นะครับ ก็ชอบเป็นคาบูนะครับ เวฟร้อย แต่งดีๆก็วิ่งเหมือนกันนะครับ อ่านี้เราก็เหลืออีกหน่อยเดียวนะครับ ไม่ถึงห้ามิลก็จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับเหล็ก กลึงออกเป็นสีม่วงเลยครับ ดูความแข็งความเหนียวของเขาครับ อ่าอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราออกมาดูกันครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อเหวี่ยงนะครับ ก็เป็นของซุปเปอร์คัพ นะครับ ใช้กับ ร้อยสิบ ไอ เก่าได้นะครับ ตัวนี้ ก็กึ่งนะครับ เดี๋ยวมีลิ่มแถมมาให้ด้วยนะครับ กึ่งใส่จานไฟนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างขวาก็ใส่ได้เหมือนกันเลย เป็นข้อเหวี่ยงใหม่นะครับ เบิกใหม่มือหนึ่งนะครับ ก็สนใจสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ